วันนี้มางานหนุ่มวิศวะนะครับผมมาดูวิศวะเขาจบอะไรกันมา แล้วเขาเจอกันกับแฟนเขาได้ยังไงนะครับผมเจอกันที่ไหนนะครับ และโดยมากแฟนหนุ่มวิศวะเขาทำงานอะไรนะครับผมและหนุ่มวิศวะเนี่ยปัจจุบันเนี่ยยังเที่ยวยังปาร์ตี้อยู่ไหมนะครับผมเรามาติดตามเรามาดูการสัมภาษณ์ของหนุ่มวิศวะในงานเป็นงานบอลที่เขาจัดกันขึ้นเพื่อ เหมือนการเลี้ยงรุ่นนะครับผมก็มีการ ฟรีสไตล์เต็มที่ครับเราก็ขออนุญาตเข้าไปสัมภาษณ์นะครับผมไปกันเลยนะครับผมไปดูกันเลย
Okay, let's go.
โอเคครับ สวัสดีครับ ตอนนี้จบจบอะไรมาครับ
จบวิศวะ engineer มหาลัยศรีวิโรจน์ครับ
สาขาอะไรครับผม
สาขาโยธาครับ
ตอนนี้ทำเกี่ยวอะไรครับ
ทำเกี่ยวกับ consult เกี่ยวกับปูนซีเมนต์นครหลวงครับ
อ๋อ แล้วตอนนี้มีแฟนยังครับ
มีแล้วครับ
หนุ่มวิทย์วะเจอแฟนกันที่ไหนครับ
ที่มหาลัยครับ
ที่มหาลัย ตอนแฟนทำงานเกี่ยวอะไรครับ
อ่าเกี่ยวกับ part รถยนต์ครับ
ตอนนี้ยังปาร์ตี้อยู่ไหมครับ
อ่านานๆครั้งครับ
ตอนนี้ถ้านานๆครั้งที่ไปเที่ยวเนี่ยไปเที่ยวที่ไหนครับ
เอ่อร้านเหล้าครับ
ร้าน
ใกล้ๆบ้าน
ขยายหน่อยนะร้านเหล้าร้านแบบไหนครับผม
ร้านบี พี อาร์ ชงเหล้า
โอเคครับผม ตอนเรียนเกรดเท่าไหร่ครับ
สองจุดสองครับ
เบียร์เหล้าไวน์ผู้หญิงเลือกอะไรครับ
ผู้หญิงครับ
ถ้าโลกแตกอีกสองวันข้างหน้าครับ จะเลือกไปหาใครครับ เอาใครก็ได้ครับผม
หาพ่อแม่ครับ
โอเค ขอบคุณมากครับผมครับ
ครับผมสวัสดีครับ
จบอะไรมาครับ
จบ Chem Eng ครับ
อ๋อ ตอนนี้ทำงานเกี่ยวอะไรครับ
Oil and Gas ครับ
เอาอย่างแก๊สขยายหน่อยได้ไหม
Oil Gas ก็โรงกลั่นน้ำมันปิโตรเคมีอะไรพวกเนี้ยครับ
อ๋อ โอเคครับ มีแฟนยังครับตอนนี้
มีภรรยาครับ
โทษนะครับ แฟนทำเกี่ยวอะไรครับ
เป็นเอ่อ business director ครับ
โอ้จะขยายหน่อยครับ คืออะไรครับ
เอ่อทำเกี่ยวพวก sourcing manpower ครับ
อยากรู้พวกเนี่ย เจอสาวเจอแฟนได้ยังไงครับผม
เป็นเพื่อนครับเพื่อนสมัยเรียนประถม
เพื่อนสมัยเรียนประถม โอเค ตอนตอนนี้ยังไปปาร์ตี้อยู่ไหมครับ
ไม่ค่อยครับ
ไม่ค่อย แล้วถ้าจะไปอ่ะไปที่ไหนครับ ถ้าไป
ร้านลาบร้านกินที่ไม่เสียงดังครับ
อ๋อโอเค ตอนเรียนเกรดมาเท่าไหร่ครับ
สองจุดสามสองครับ
เบียร์เหล้าไวน์ผู้หญิงเลือกอะไรครับ
เรียกภรรยาครับ
เลือกอ๋อเลือกเลือกผู้หญิงครับผม ถ้าโลกจะแตกอีกสองวันนะครับ เลือกจะไปหาใครครับ
หาครอบครัวครับ
โอเค ขอบคุณมากครับ จบอะไรมาครับ
จบวิศวะเคมีครับ
ตอนนี้ทำงานเกี่ยวอะไรครับ
ตอนนี้ทำงานเกี่ยวกับรับเหมาก่อสร้างครับ
อ๋อ แล้วมีแฟนยังครับ
อ่ามีแฟนแล้วมีลูกแล้วครับ ลูกสาว
อ่า แล้วพวกหนุ่มวิทย์วะเนี่ยครับ เจอแฟนกันได้ยังไง เจอที่ไหนครับ
เพื่อนที่ที่มสวเนี่ยเป็นคนแนะนำครับ
อ๋อ
ครับ
แล้วตอนนี้ยังเที่ยวยังปาร์ตี้อยู่ไหมครับ
ยังอยู่ครับ เพราะว่ามันขึ้นอยู่กับงานครับ
โอเค ถ้าปาร์ตี้ถ้าเที่ยวเที่ยวที่ไหนครับ
ทุกที่ครับที่ลูกค้าไป
ตอนเรียนเกรดเท่าไหร่ครับผม
สองจุดหนึ่งห้าครับ
เบียร์เหล้าไวน์ผู้หญิงเลือกอะไรครับ
เรียกเหล้าครับ
แล้วถ้าโลกจะแตกอีกสองใบเอ้ยอีกสองวัน <laughs> จะเลือกอะไรครับ จะเลือกไปหาใครครับผม ให้เลือกได้คนเดียว
ก็อยู่กับลูก
อยู่กับลูก
ครับ
โอเคครับผมขอบคุณครับจบจบอะไรมาครับผม
จบเอ่อวิศวะเคมีครับ
ตอนนี้ทำงานเกี่ยวอะไรครับ
อันนี้ทำงานเกี่ยวกับอ่าเป็นเรียกว่าเป็นวิศวกรประจำโรงงานผลิตสารเคมีครับ
มีแฟนยังครับ
มีแล้วครับ มีภรรยาแล้วครับ
อ๋อ แฟนทำเกี่ยวอะไรครับ
อ่าเป็นอ่าพวกโฆษณาออนไลน์ครับ
อ๋อ แล้วหนุ่มวิศวะพวกนี้เจอแฟนที่ไหนครับ
อ๋อ อันนี้นะครับผมเจอผมเจอแฟนที่เอ่องานเลี้ยงของพวกโซเชียลอะครับ เราเราคือเราไปเจอกันโดยบังเอิญนะครับ
แล้วตอนครับแล้วจะถามว่าตอนเนี้ยยังปาร์ตี้อยู่ไหมครับผม
ยังมีบ้างครับยังมีบ้างครับ
แล้วถ้าปาร์ตี้ตอนนี้ปาร์ตี้แนวไหนครับ
ก็ของผมนะฮะเนื่องจากว่าผมชอบแนว อี ดี เอ็ม นะครับ Electronic Music ก็จะเป็นพวกแบบสาย อี ดี เอ็ม เลยครับ
แล้วตอนตอนเรียนเกรดเท่าไหร่ครับ
โอ้โห
ทีมที่เข้ารอบก็คือเอ็ม
จบได้ก็บุญแล้วครับ
อี หนึ่งสอง
เบียร์เหล้าไวน์ผู้หญิงเลือกอะไรครับ
อ่าเรามีไขว้ไหม
เลือกเบียร์ครับ
แล้วถ้าโลกจะแตกอีกสองวันครับผม จะเลือกไปหาใครครับ เอาใครก็ได้ครับ
ขอเลือกที่จะอยู่กับแฟนครับ
อ่านี่
โอเคครับผม ขอบคุณครับ
อ่าปุยเมฆ
จบอะไรมาครับ
จบวิศวะมสวเครื่องกลครับ
แล้วตอนนี้ทำงานเกี่ยวอะไรครับ
อ่าเปิดบริษัทครับ
เปิดบริษัทของตัวเองเลย
ใช่เป็นเจ้าของกิจการครับ
โอ้โห เยี่ยมเลยครับผม แล้วตอนนี้มีแฟนยังครับ
มีเมียแล้วครับ
โอ้ ถามหน่อยครับหนุ่มวิศวะเนี่ยเขาเจอแฟนเจอกันที่ไหนครับ
อ๋อเจอที่มหาลัยครับ
อ๋อ เป็นเพื่อน
เป็นรุ่นน้อง
เป็นรุ่นน้องครับผม เออแล้วตอนนี้ยังเที่ยวยังปาร์ตี้อยู่ไหมครับ
บ้างครับ
แล้วถ้าไปเที่ยวไปเที่ยวที่ไหนครับ
อ่าร้านเราครับ
ร้านร้านเหล้าแบบเอาบอกหน่อยนะครับว่าเหล้าร้านนั่งชิล
นั่งชิวๆครับ
ร้านนั่งชิลตอนเรียนเกรดเท่าไหร่ครับ
จบสองจุดสองครับ
โอ้ทุกคนดูนะครับผม เอ่อเรื่องเรียนเรื่องเกรดไม่เกี่ยวนะครับ เป็นเจ้าของกิจการนะครับ แล้วก็เบียร์เหล้าไวน์ผู้หญิงเลือกอะไรครับ
เหล้าครับ
เหล้าครับผม ไม่เลือกผู้หญิงเลย โอเค ถ้าโลกมีถ้าโลกจะแตกอีกสองวันครับ จะเลือกไปหาใครครับ ใครก็ได้
อ่าอยู่บ้านครับ อยู่กับลูกครับ
อยู่ โอเคครับขอบคุณครับผมโอเคครับ จบอะไรมาครับ
จบวิศวะอุตสาหการมสวครับ
ตอนนี้ทำงานเกี่ยวอะไรครับ
ตอนนี้เป็นวิศวกรโรงงานอยู่มิตซูบิชิมอเตอร์ครับ
อ๋อ แล้วตอนนี้มีแฟนยังครับหนุ่มวิชูชิ
มีครอบครัวแล้วครับ
มีครอบครัว ถ้าถ้ามีแฟนเนี่ยเจอแฟนได้ยังไงครับผม
อ๋อแฟนคนที่เป็นภรรยาอยู่ปัจจุบันเนี่ยเจอกันตั้งแต่มปลายแล้วครับคบกันตั้งแต่มปลายแล้วครับ
อ๋อเจอ เจอที่มปลายเจอที่เจอที่โรงเรียน
ที่โรงเรียนมปลาย
แล้วตอนนี้ยังที่แฟนทำเกี่ยวอะไรครับ
ตอนนี้แฟนอยู่บริษัทเอ่อโรงกลั่นไทยออยล์ครับ
อ๋อ แล้วตอนนี้ยังปาร์ตี้อยู่ไหมครับยังเที่ยวอยู่ไหมครับ
นานๆทีครับนานๆทีจะเป็นโหมดแบบนั่งดื่ม
ถ้าไปเที่ยวไปเที่ยวร้านแบบไหนนะครับ นั่งดื่ม
นั่งดื่มครับนั่งดื่มฟังเพลงเพื่อน
อ๋อ แล้วร้านนั่งดื่มเนี่ยมี พี อาร์ ไหมครับ
ๆก็มี
<laughs> ครับตอนตอนเรียนเนี่ยเกรดเท่าไหร่ครับ
ตอนเรียนเกรดกลางๆครับสองจุดห้าสองจุดหก
ครับ แล้วถ้าเบียร์เหล้าไวน์ผู้หญิงเลือกอะไรครับ
เออ ขอเป็นไวน์แล้วกันครับพอดีมีโรคประจำตัว
โอเคครับ แล้วถ้าโลกแตกอีกสองวันน่ะ เลือกจะทำอะไรหรือไปหาใครครับ
แม่ขออยู่กับครอบครัวแล้วกันครับ ตอนนี้ลูกกำลังเล็ก
โอเค ขอบคุณมากครับ
ขอบคุณครับ
ครับขอบคุณครับ